มาฟินคลับเส้นนี้เลยนะครับ สวัสดีจ้า โอ้ย เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ สวัสดีนะจ๊ะ โอ้ยไม่ไปไรหมองแค่พี่น้องไฟกระได ปรีปีเปสมรีปีเปส เมื่อนี่ไปไรหมอง ขอบบ้า มันได้อยู่แล้วก็เลย ขอบบ้าได้อยู่แล้วไง สวัสดีนะครับใครที่เข้ามาแล้ว <laughs> สวัสดีครับ จะไปไหนครับ
อ๋อจะไปร้านตะวันทองค่ะอันนี้ของผู้ใหญ่บ้านเนาะ
อ๋อ ใช่ครับ
ตัวจริงดีใจ
<laughs>
ดูทุกวัน
ขอบคุณอะไรครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็เห็นคักแต่
แป๊บหนึ่งครับพี่น้องเด้อขอตั้งกล้องก่อน ช่วงนี้แต่งตัวไล่ดอกเพราะมันสิสงกรานต์แล้วไงก็เลยต้อนรับเทศกาลไล่ดอกไล่หยัง FC mini heart มาให้ คือได้ใส่เสื้อลายแท้ปะนะเขาไปสงกรานต์แล้วจ้าหนูแมทธิวลูกมึงไปอยู่ใส่มาปากกานี เราจะตามกูไงมานี่ ฟินขับ1 เมษายน โอ้ยเป็นอย่างนอกเขาจะตามประกันรถก็ได้ ครับบ่มีระบงระเบียบในหัวใจให้ เปิดจริง1 เมษาจ้า พร้อมรันระบบพร้อมเปิดจริงแล้ว พร้อมเปิดจริงว่ามีเลขโตแล้วตื่นเต้นจัง ตื่นเต้นจัง มีเลขโตแล้ว เอาอันนี้สติ๊กเกอร์บอสสีอีดี สติ๊กเกอร์ตรวจร้านพี่น้องตรวจร้าน ตรวจร้านนะครับ โต๊ะเรามี หมายเลขหมดทุกโต๊ะละ ซื้อของเขาร้านพี่น้องเอ้ย หนุ่มน้อยร้อยอาชีพ ตอนทดลองเปิดมันมีเลขโต๊ะมันยังไม่มีเลขโต๊ะทีนี้ก็เลยสั่งทำเลขโต๊ะ สั่งเฮ็ดเลขโต๊ะพี่น้อง เนี่ย เลขโต๊ะแต่ละโต๊ะแม่ ใครอยากจองโต๊ะวันที่1 เมษาก็ทักเพจฟินคลับเด้อ ทักเพจฟินคลับพี่น้อง การน้ำว่ามีตัวอะไรยังถึงว่า สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับทุกคน วันนี้อยู่ที่ฟินคลับนะครับเรามาตรวจร้านกัน อันนี้คือหน้าร้านฟินคลับ วันนี้อากาศเย็นดีดี พาไปในร้าน ในวันที่ เตรียมตัวเปิดวันที่1 เมษายนนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ โอ้ยมีสัญญาณเตือนทางพื้นต่างระดับด้วย รับประกันว่าไม่หัวแตก พื้นต่างระดับพี่น้อง ใช่หลังข้างในบนหลัง โอ้ เอาไม่อยู่ดิฉันบอก ไอ้ สวัสดีฮะผู้จัดการร้านว้าววันนี้ชิวจัง
ชิวเอ้ย
วันนี้นัดใครมาไหมนี่
เข้ามาแล้วเขากลับมาแล้ววะ
เอาเหรอ กี่คนวันนี้
เราได้เพิ่มที่ได้เพิ่มเมื่อวานเหรอ แต่เรา
เมื่อวานนี้แต่งานดีๆกลับมาแล้วบอกเขาจะมาอีกไหมใช่ไหม
งานดีๆ
หมายว่ามาจริงไหมวันที่1หรือเขาอยู่ยาวหรือยังไง
พรุ่งนี้มาจริงวันพรุ่งนี้แล้ว
บางคน อ๋อ
พรุ่งนี้นัดบ่ายโมงทุกคน
สูง180เลยเหรอ
มันจะมีเซต
แล้วรูปที่ว่าเรา final ว่าเราจะเอาใครอ่ะ มันจะทำออกมาได้ไหมหมายว่ารูปรวมกับอันเก่าไหม
ไม่ได้ก่อน
ฮะ
ต้องถ่ายใหม่ ถ่ายใหม่พรุ่งนี้ก็ได้
เออ
ถ่ายใหม่พรุ่งนี้ได้เพราะนัดบ่ายโมง
โกกิบกลับไปหรอ โกกิไหน
ไม่ได้เข้าวันนี้
เอาหรอ
เข้า
คนสมัครเยอะจะอันนี้ของวานเรานี่
ใช่ค่ะ ที่ของเมื่อวาน
มีอายุไม่ถึงเลยหรอ
มี
อายุไม่ถึงมาต้องมาสมัครเด้อ พี่น้องเอ้ย
มีน้องเดินทางมาไกลมาก
จากไหน
หนองบัวแดงชัยภูมิ
แล้วมาสมัครแผนกไหน
คุณแม่พามา
สมัครอะไร
โฮส
เออรอไหม
หล่อมากน้องงานดีมากน้องแบบว่า
อายุล่ะ
เอาน้องอายุไม่ถึง
โอ้ยพี่น้อง
แบบยังไม่20 ปีเต็มนะ ปีนี้แหละแต่ว่ายังไม่เต็ม
มีรูปไหม มีรูปน้องไหม เอาเสียดายแท้ เงินเดือนที่ต้องการ น้องเรือก็มีนะ ขอนแก่น อายุ19
ว่าเขาตกใจกัน
เหรอ
เขาว่าแผ่น เขาตกใจกันอ่ะ เขานั่งรอสัมภาษณ์เมื่อวาน
มีคนเดียวใช่ไหมที่อายุไม่ถึงใช่ไหม
สองสามคน
อาที่งอนี่คืออะไร
อันนั้นน่าจะคือคนที่ผ่านหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
ใช่บอก
ที่มัดไว้อย่างเงี้ยนะ พี่น้อง มีอายุบ่หอดความเด้
อัน
อายุไม่ถึงไม่รับนะจ๊ะ
นี้คือที่ผ่าน
คือว่าเสิร์ฟ
เสิร์ฟใช่อันนี้เสิร์ฟหล่อมาก
โอ้ย พี่น้อง อายุ29 ปี26 ปี บ่มีอายุก็มี เด็ก SI โอ้ แต่คนหล่อๆเยอะมากนะพี่น้องเมื่อวานนี้นะคือวันที่1 เมษายนมุจะจองโต๊ะด้วยโต๊ะบี นะ
นี่เสิร์ฟ
อ๋อที่นางลื้อเสื้อในคลิปน่ะเหรอ
เออ
<laughs> เอาสูขึ้นมาขึ้นโฮดขึ้นไปเป็นเสิร์ฟ ขึ้นรอแท้178สูง178อายุ25ผ่าน นายเกิดโลก เกิดโชค22 ปี23 ปีผ่าน
พี่แหม่บอก
มันเนียนอันนี้นางไม่เคยทำใช่ไหม
ไม่เคยแต่ว่ามันอาย
อ๋อไม่น่าหรอกนาง เออไม่น่าหรอกนางไม่ทำ
แต่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเสิร์ฟไปก่อนสัก
ดูงานไปก่อนนะว่าเขาทำไงเนาะ
ระยะหนึ่งระยะหนึ่ง
21ผ่าน คุณยโสธรอ๋อ คนที่ว่า นี่เหรอใช่ไหม
ไหนวะ
เป็น อันนี้เขารู้แล้วเขาผ่านใช่ไหม
ใช่
อเล็กซานเดอร์
อ๋อในภูเก็ตใช่
20 ปีเองเหรอ แต่ว่าน้องหน้าตาดีมากนะ
ใช่ ดีมาก นางเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศส
อเล็กซ์ น้องเป็นคนอยู่แล้วเหรอ
ใช่น้องเคยทำที่ภูเก็ต
เอาที่ว่าบินมาจากภูเก็ตน่ะเหรอ
ใช่
แล้วน้องก็กลับเลยใช่ไหมกลับภูเก็ตต่อเหรอแล้วมาอีกเหรอ
ไม่ครับน้อง
บอสรู้ราคากล่องไฟหรือยังที่นัตตี้ ส่งมาให้
กล่องไฟคืออะไร
กล่องไฟหน้าร้านอะ
ยัง
ยังไม่รู้ราคาเนาะ
เมียนเท่าไหร่
นัตตี้ส่งแบบมาให้ว่าแบบนี้โอเคบอ
สิได้ใส่บอลนิดนึงนี่
วันที่หนึ่งอาจจะบอท่านหรอก หรือว่าท่าน แต่เขาให้ดูแบบก่อนไงเขาจะได้ประเมินราคาให้ถูก
เชียงใหม่เลยเหรอ
แต่ว่า
ตำบล
คำว่าฟินขับภาษาไทยเป็นแบวๆก็อยู่ดิ
บอสอันนี้มันเหมือนโรงพยาบาลไปไหมครับ สีนี้อะ สีว่า <laughs> สีว่าสีอยากได้เหมือนสีข้างล่างอะแต่ว่าเข้ามาติดวันเนี้ย สีว่า
เอ้า ใครสั่งมา
สีว่ามันเหมือนโรงพยาบาลไปไหมครับ
ก็ลองดูก่อน
แล้วมันได้อยู่
มันเป็นสีอะไรข้างหลังสีเขียวเหรอ
ใช่ครับ
ก็ลองดูไม่ติดแล้ว
ปอยแอนภาพรวม
แต่ว่าสว่างอยู่เนาะแอบสว่างอยู่นะ
สว่างครับ ตอนไลท์ดาวอ่ะ
อีนี่เด่นเลยใช่ไหมนี่
ที่นี่เด่นเลย โซนนั้นน่ะสว่างเลยโต๊ะตรงนั้นมาไม่ได้แล้วนี่
ตั้งออกนำบอก
เออมันก็เป็น ว้าวแท้
ต้องมี ICU ด้วย
<laughs> เออ
กันนั่นหลักก็เลยบอกมือนั่นหลักว่าเบิ่งดีๆเด้อ
มันดับไฟเราอีกนิดได้ไหมน่ะ หรือว่ามันสว่างหรือว่ามาตรการเขาต้องสว่างแบบนี้หรอ
ไม่มีมาตรการหรอก ถ้าหนีไปแล้วเขาเข้าใจได้เด้แต่ว่าถ้าไปของน้ำเนี่ย
เด็กเสิร์ฟแล้วเราเพิ่มกี่คนเนี่ย
เด็กเสิร์ฟ
เป็นอันนี้คือไม่ได้ไม่ได้ผ่านแต่เหรอ ก็ไม่เห็นว่าเขียนว่าผ่านอะไร
อ่ะอันนั้นคือผ่านแค่ได้แค่นั้นนะครับได้แค่3 คนคนหนึ่งมาจาก
เด็กเสิร์ฟตอนนี้มีกี่คนนี่
เด็กเสิร์ฟตอนนี้
เพิ่มอีก 3เหรอ
เพิ่มอีก3เพิ่งได้แค่13ตอนนี้อยากได้เพิ่มอีก
1 2
แต่ว่าที่มาสัมภาษณ์อีกมี4 คนครับแต่ว่า ยังไม่ได้
ไม่ได้แปลว่าคือไม่ผ่าน บอก
ใช่ครับ
แล้วเราของเราครบยังหมดนี่ ไอของอะไรต่างๆเราครบหมดแล้วใช่ไหม
ของก็เหลือของที่จะซื้อเพิ่มก็เดี๋ยว
ที่ต้องซื้อ พรุ่งนี้เราอยู่เช้านะ
แต่ว่าสั่งไปแล้วเหลือแค่เข้าสต็อก เหลือแค่เติมของเข้าสต็อก
เด็กเสิร์ฟเพื่ออยากเป็นเด็กเสิร์ฟมาด้วยพี่น้องเด้อ เด็กเสิร์ฟเรานี่รอ คนไหนคนอายุเท่าไหร่นี่ที่ว่ารอ26 ปีนี่บ่ พิชบูรณ์นี่บ่
ใช่
ที่ว่านั่งเสือตอนแรกฉันว่านั่งมาสมัครโฮสตอนแรกนะ
เขามาสมัครโค้ชนั่นแหละแต่ว่าเขาประสบการณ์ยังน้อยอยู่ก็เลยว่าถ้างั้นก็ทำเสิร์ฟไปก่อนใช่ดูงานไปก่อน
ลองเสิร์ฟไปก่อน เสิร์ฟก็แปลว่าไม่ได้แปลว่าอ่อมเด้อเสิร์ฟก็ได้ดื่มอยู่เด้อ
อุ้ยกับ มัน ถ้าตีเป็นเงินก็ไม่ยืน คนที่อันนั้น
แล้วน้องคนนั้นล่ะที่แบกยังน้องคนที่ว่า
ที่
ไม่ได้คุยใช่ไหมที่ตึม
ออกแล้ว
เอาเหรอเอาออกเอง
ออกเลย
เชิญเหรอ
เพราะว่าเชิญเลยเพราะว่า มี เรื่อง
อ๋อตีกัน ตีกันนอกเวลางาน
แต่หน้าร้าน อยู่หน้าร้าน อยู่หน้าร้าน เนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้นะ
อยากเป็นแม่บ้านจังพอนะ อันนี้อะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้ให้บอก จะส่งใครไปครับซีคิดว่ามันต้องไปอยู่นะ
อันนี้เขาส่งมาที่นี่เหรอ อันนี้ใครส่งมา
อ่า มีน่าจะ ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่หนุ่มส่งมาให้
อันนี้เพื่อนสองน้ำบอดี้ โต๊ะ
มาเช่าแล้วใช่ไหมวันนั้น
มาทำแล้วครับ
แต่ข้างล่างมีแล้วเนี่ยข้างล่างมี ข้างล่างมีอย่างเลย
อาจจะแมน
แต่มันเหมือนกล่องง่ายอยู่แล้วนี่ก็สี
สียื่นบอครับระหว่างขับบนยื่นเราเสียเนี่ยมาขวักตับโหลด
ตั้งสิ่งกับบอดี้เลย มันก็มีอันหลุดแหมคันว่าสอง
วันที่อะไรเนี่ย1 เมษายนเลยเหรอ
วันนี้วันที่หนึ่ง ช่วงบ่าย
ได้รับอนุญาตต่ออนุญาตพิมพ์สารบริการจำนวน25 แห่งเพื่อ อ๋อเราส่งคนไปทางนั้น ไม่มีอะไรเนาะของเราก็หมดแล้ว พี่น้องถ้าเป็นบรรยากาศร้านที่เราปิด ออเดอร์ใครสั่งอะไรคะ กระหลัดเธอกระหลัดเหรอ ร้านนี้เหรอ
สั่งอีหยังจ้า สั่งอะไรเป็นอะไร
น่าจะผิดละ ฝั่งนู้นหรือเปล่า ไม่รู้เขาบอกว่าร้านไหนในนั้นน่ะ บอกว่าฟินขับเหรอ
ได้เสียตังค์ไหมคะได้ จ่ายแล้ววางไว้ได้เลยค่ะ
ก็มีแค่นี้นะเรา ลองโทรดูพี่ว่าใคร
ลองสูตรให้หน่อยค่ะเร็ว
โอ้หิวเข่าไม่ได้กินข้าวบนมืออยู่
มาลองสูตรหน่อยแน่
มือแรงอย่างลองมือหนีฝ่าลอง
เอาเสร็จแล้วไปแกะค่ะ
ลองต่างหากจานท้ายคลิปต่างหาก อ้าวมันมีเค้ก สติ๊กสต็อกนั่น เอาเค้กใคร ซีเจเครื่องดื่มวันที่หนึ่งเราพอไหมล่ะวันที่หนึ่งเราสั่งเพิ่มอะไรไหมนี่
เติมให้มันเข้าเอาความสุข
มันหายไปหลายบอ
นะครับ ก็ขาด บางอย่างขาดเลย
พี่น้องฝากด้วยวันที่1 เมษายนขอจะลงไลฟ์สดหรอกผมไม่ไปไอ้พระไลฟ์สดจะซื้อฝาก1 เมษายนด้วยนะครับทุกคน ป้าต้องหาเวลาที่ขอนแก่นแล้ว รับสมัครพนักงาน ตอนนี้ใครอยากสมัครอะไรสมัครมาที่ inbox เลยนะครับไม่ต้องคอมเมนต์เข้ามาเพราะคอมเมนต์เข้ามาก็ไม่เห็นเด้อ inbox เพจลาเข้ามาเลยอยากสมัครแผนกใดอยากอยู่แผนกใดหรือว่าต้องการทำงานแผนกใดถ้าเพื่อนรับเพื่อนก็สิตอบรับครับพี่น้องแต่ว่าอันดับแรกคือ ทักเพจฟินคลับก่อนนะครับ ผู้ใหญ่บ้านต้นสำสาส่งสวยตัดนะวสันจ้าบ่ตัดจ้า ระวังเด้อ กินของบ่ได้สั่งครับ บ่ได้กิน กลางวันเป็นร้านอาหารก็เคยเป็นผับดีนะสัน เอาก่อนขึ้นมันหลอดเท่าก่อนพี่น้องเพื่อการร้านที่ตูดิเย่แล้ว เดี๋ยวร้านผ่านพ้นไปเขาก็ทำให้หรอก บอสต้องมีแผนกบุคลากรแบบมาตรฐานเลยนะวสัน ก็มาตรฐานเราทุกอย่างเราตามกฎหมายหมดเลยการเข้าการออก ต้องจองตัวไหม ไม่ต้องจองก็ได้ถ้าไม่ใช่ตัวบีมารวดวันที่หนึ่งมาเลยแต่ว่าจองก็ได้ขั้นตอนการจองไงบ้างฮะ
จองจะดีกว่าทักเพจหรือว่า Line Official ได้เลยครับ แนะนำเป็น Line Official จะดีกว่า
จองตัวได้ ปล่อยตัวหลัง4 ทุ่มใช่ไหม
ใช่
ซัมบอจอง ทำมาหลัง4 ทุ่มซัมบอจองบ่ก็ต้องมาหาหมอใหม่นะเรา
แต่วันที่ 1เราบอสประกาศธีมไปยังครับ
ประกาศยังวะ
ยังไม่มีใครประกาศเลยนะ
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวประกาศให้ตีมสงกรานต์เนาะ
นั่นเดี๋ยว
วันที่ 1ใครจะมานะครับ วันที่ 1ใครจะมาฟินคลับธีมสงกรานต์ทุกคนจะต้องเป็นสงกรานต์
ที่แรกเลยนะนี่ ไลฟ์นี้คือที่แรกเลยนี่ที่ประกาศธีม
ใช่ เดี๋ยวผู้ใดสิมาวันที่ 1เดี๋ยวจะโปสเตอร์ให้ เตรียมสงกรานต์นะครับแต่ว่ารถจะแห่พรุ่งนี้วันแรก รถจะแห่มืออื่น ทีมสงกรานต์แล้วกับพี่น้องก็ใช้ชุดมาเลยวันที่ 1นี่กับน้องโฮดก็บอกเลยว่า มาเพิ่มเยอะมากแล้วก็มีทัวร์รอ บอสบิ๊กไปดูบ้านที่ยโสธรหรือยังคะ ยังไม่ได้ไปครับยังไม่มีเวลาไปใส่เลยพี่น้องวันนี้โชคดีที่งานเลื่อนแล้วก็มีโอกาสได้ ไปดูนั่นนี่นู่นไปเช็คต่างๆเอ่ย สวัสดีครับไปดื่มไปแดนได้บ่จ้าได้มา ผมไปสมัครด้วยหน่อยครับเมียผม เข้าไปปี สมัครงานได้ที่เพจฟินคลับนะครับเพจฟินคลับ ฟินคลับขอนแก่นภาษาอังกฤษพิมพ์เลยว่าฟินคลับขอนแก่น โอเคพี่น้องเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อน ไลฟ์สองไลฟ์ไปแล้วมือนี้ เห็นทรงผมนึกถึงโตเกียวท่าน กินข้าวอย่างนี้ ไปกินร้านนี้เขาปิดอย่างวางตรงข้ามไปชิมบาเบลปะ โอเคพี่น้องนะครับแล้วเจอกันจ้าสวัสดีจ้า